EP นี้จะเป็น EP ที่ 8 นะคะ ที่ JaoX ได้พาเรามาทานของว่างที่ Afternoon บางปูนะคะ ตอนนี้เขาก็มีของสวยงามที่ตกแต่ง ส่วนของกินก็หน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ รสชาติก็อร่อยดีค่ะ ตอนนี้เหมือนกับถ่ายภาพให้แม่ด้วยนะคะ ถ่ายวิดีโอให้แม่กำลังหวานกันเลย เขาพาพ่อแม่มาเที่ยว ถ้าพ่อแม่มีความสุขเขาก็ดีใจนะคะ ตอนนี้ก็มาเป็นนางแบบสักนิดหน่อย เพราะว่าลูกๆก็พามาเที่ยวแล้ว เราก็ชอบอยู่ด้วย ถ่ายรูปถ้าว่างเราก็โพสต์ภาพนั้นภาพนี้ให้มันดูสวยงามนะคะ ตอนนี้ริมชายทะเลนะคะ ซึ่งเรียกว่าอ่าวไทย ทะเลที่ไม่มีหาดทรายนะคะ พวกเราก็มาทำหวานกัน อันนี้ก็คือเราได้ถ่ายภาพกับ JaoX นะคะ ลูกชายคนที่2ของเราค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาเที่ยวแล้วก็อยากทำให้ลูกรู้สึกว่าพ่อกับแม่มีความสุขใจ ลูกก็มีความสุขไปด้วย เราก็มาอีกสถานที่ตรงหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ อยู่ตรงชายทะเล ตรงนี้นะคะ พอเราสั่งอาหารอยู่ยังไม่ได้ต้องรอคิวก็รอทำไมล่ะคะ ก็ถ่ายวิดีโอถ่ายภาพไปเรื่อยๆดีกว่านะคะ จนกว่าอาหารที่เราจะทานเนี่ยเขาเรียกคิวเมื่อไหร่ก็จะได้ทานกัน ตอนนี้นะคะ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า เราก็มานั่งชิลๆสบายอยู่ตรงนี้นะคะ เราเห็นพรหมเทพเทวาข้างบนสวยมากเลยนะคะ ซึ่งเหมือนท่านมาปกป้องคุ้มครองเรา เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถ่ายภาพถ่ายวิดีโอกัน ร้านอาหารตรงนี้เป็นชายทะเลด้วยนะคะ ชื่อร้านอาหารบ้านณเลค่ะ อาหารของเขาก็อร่อยนะคะ ปลาก็ตัวใหญ่มากเลย แล้วก็มีแกงส้มแป๊ะซะไข่ปลาริวกิวนะคะ ที่บางคนก็เรียกเรียวเซียวแล้วแต่ พอทานอาหารเสร็จเราก็มาถ่ายภาพที่อยู่ใกล้ๆกับร้านอาหารนะคะ แล้วก็มาต่อที่สถานตากอากาศบางปูนะคะ ที่นี่จะขึ้นชื่อว่ามีนกนางนวลจำนวนเยอะมากนะคะ ที่เขาจะมาให้คนที่มาเที่ยวชมกันได้เลี้ยงอาหารเขานะคะ เรามาไม่ทันเสียดายจังเลย มาถึงก็ค่ำซะก่อนนะคะ แต่ก็ยังดีที่ได้เห็นเขานะคะจำนวนเยอะพอสมควร โอกาสหน้าเราก็จะไปเที่ยวชมใหม่ ให้ได้มีโอกาสได้เลี้ยงอาหารของนกนางนวลที่นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ นกนางนวลถึงแม้ว่าจะมียังน้อยอยู่นะคะ แต่คนที่มาก็ยังไม่กลับเลยนะคะ ยังชื่นชมดูเขาบินไปบินมานะคะ โอกาสหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ